ท้ายสุดนะครับ ความก็ยังอยู่ในหมวดของความปลอดภัยทั่วไปนะครับ ข้อที่7ละ ในตรงนี้เมื่อกี้เราพูดถึง ต้นเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเชื่อมไฟฟ้า แต่ในข้อ7นี้จะพูดถึงเรื่องการเชื่อม แก๊ส กรณีมีการเชื่อม หรืองานที่มีสะเก็ดไฟ ทุกครั้งเลยนะถ้าเรามีการไปทำงานเนี่ยเรามีมันมีสะเก็ดไฟเนี่ย จะต้อง จัดหาถังดับเพลิงมาไว้บริเวณที่ทำงาน นะ และหาทางป้องกันไม่ให้วัสดุ เปลวไฟหรือสะเก็ดไฟเนี่ยปลิวไปโดนวัสดุที่ติดไฟว่างั้น ก็คือหน้างานเนี่ยเวลาเราไปเชื่อมเนี่ย สมมติเราเชื่อมแก๊สนะครับ แน่นอนหนึ่งคุณต้องมี เขาเรียกว่า hot work work permit เนี่ยคุณต้องมี hot work ด้วย แล้วมีถังดับเพลิง นะครับถังดับเพลิง ก็แล้วแต่เลือกเอาว่าคุณเอาชนิดไหนนะครับ และที่สำคัญจงที่เราเชื่อมเนี่ยนะ บริเวณรอบๆหน้างานที่เราเชื่อมเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่ป้องกันสะเก็ดไฟด้วย ในว่างานของเราเชื่อมเรียบร้อยนะงานเราเรียบร้อยเลยแต่รอบๆเนี่ยไหม้หมดเลยไม่ได้นะฮะมีเขม่ามีอะไรหมดเลยไม่ได้ต้องเอาอะไรมาป้องกันไฟป้องกันสะเก็ดที่จะกระเด็นไปโดน อย่างอื่นนะครับ ก็ การตรวจเช็ค อุปกรณ์เราอย่างเช่นชุดเชื่อมนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะเราต้องตรวจตราอยู่แล้วว่าเปิดปุ๊บเนี่ย ได้ยินเสียงรั่วของแก๊สของออกซิเจน ได้กลิ่นแก๊สเนี่ย ต้องไม่เปิดไฟต้องไม่จุดไฟเลยนะต้องหาให้ได้ก่อนนะการหาก็เอาน้ำสบู่เอาอะไรเนี่ยแล้วแต่นะหาเอาว่ามันรั่วตรงไหนแล้วจัดการ ซ่อมแซมมันให้ แน่นไม่ให้มันรั่วก่อนถึงจะทำงานได้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การไปเชื่อมเนี่ยอย่าไปคนเดียว อย่าไปคนเดียว คุณอาจจะเก่ง คุณอาจจะทำได้ โอ้พี่ผมไปคนเดียวประจำเลยผมเชื่อมคนเดียวประจำเลยพี่ ยิ่งไปรับจ็อบเนี่ยผมต้องคนเดียวอะไรไปหลายคนมันส่วนแบ่งเยอะพี่ <laughs> เพราะทำไมครับหลักความปลอดภัยแล้วทำงานคนเดียวนี่มันไม่ปลอดภัย เกิดคุณเป็นอะไรไปมันไม่มีคนช่วยไฟฟ้าก็เหมือนกันใช่ไหม เป็นอะไรไปโดนไฟดูดก็ไม่มีคนช่วยเชื่อมก็เหมือนกันครับ หนึ่งคนที่ไปด้วยคุณเนี่ยจะเป็นผู้ช่วยช่างหรือเป็นช่างเหมือนคุณ หรือเป็นหัวหน้าคุณก็ได้แล้วแต่นะแต่คุณเป็นคนปฏิบัติเนี่ยผมมือเชื่อมแล้วพี่ผมมือฉมังเลยผมเชื่อมเก่ง ให้คุณเชื่อมไปแต่คนที่ไปกับคุณเนี่ยหนึ่งนะครับ ไปทำอะไร ก็หนึ่งอย่างนะเขาก็หยิบยืมหยิบเครื่องมือช่วยดูช่วยอะไรนะช่วยปรับแก๊สปรับลมก็แล้วแต่นะอีกอย่างสำคัญหนึ่งความปลอดภัยเลย ต้องสังเกตการคนที่ไปด้วยนี่ต้องสังเกตการ สังเกตอะไรครับ ไอคนที่เชื่อมเนี่ยนะ คนเชื่อมนี่จะรู้ดีไม่ว่าเชื่อมไฟฟ้าหรือเชื่อมแก๊สเนี่ย คุณก็จะตั้งใจมองที่หน้างานอย่างเดียวเลย ตอนคุณเชื่อมนี่นะ ยิ่งเวลาใส่แว่นตาด้วยโอ้โหมองหน้างานรอบๆคุณจะไม่เห็นเลยแต่ไอ้คนผู้ช่วยช่างที่ไปด้วยเนี่ยนะฮะ มันจะต้องคอยมองไม่ใช่ไปด้วยก็ไปด้วยอย่างนั้นไปนั่งเล่นโทรศัพท์เล่นเกมเฉยไม่ได้ตอนเพื่อนทำงานอยู่คุณก็ต้องมองเพื่อน คุณเชื่อมอยู่เนี่ยสะเก็ดไฟกระเด็นไปตรงไหนเนี่ยคนเชื่อมมันไม่ได้มองตามนะบางทีมันก็ตั้งใจ หลุมละลายบ่อละลายของ วัตถุที่เชื่อมนะ มันไม่เห็นแต่ไอ้คนสังเกตการมันจะเห็นว่าอะไรมันกระเด็นไฟมันกระเด็นไปตรงไหนบ้างก็ต้องคอยดู นะดูไม่จะดูอย่างเดียวนะพอมันกระเด็นไปแล้วก็ต้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้องปิดตรงนี้ต้องป้องกันอะไรก็ว่าไปดูเรื่องความปลอดภัย นะครับอีกอย่างนะฮะเวลาไปเชื่อมอย่างนี้นะ เวลาไปเชื่อมแบบนี้ ถังแก๊ส ควรอยู่ห่างจากวัตถุไวไฟเกิน5เมตรนั่นคือหน้างานเรามีกระแสมีไฟใช่ไหมมีไฟ ถังแก๊สฉะนั้นสายเราต้องยาวเกิน5เมตร เอาไว้ใกล้ๆไม่ได้ เอาไว้ใกล้ๆผมปรับเองเลยไม่ได้นะต้องห่างจากหน้างานหรือวัตถุที่ติดไฟเนี่ย เกินกว่า5เมตรเขาบอกไว้เตรียมน้ำ นะ เตรียมถังดับเพลิง และที่สำคัญ นะ เวลาไปทำงานที่ไหนที่มี hot permit เนี่ยนะ ที่มีประกายไฟเนี่ย คุณจะต้องสถานีนั้นๆคุณจะต้องมองดูบริเวณในตึกในอาคารนะคุณจะต้องมองดูอะไรครับ มองดูรปภ.ไม่ใช่ นะคุณจะต้องมองดู บันไดหนีไฟ นะ หากเกิดอุบัติเหตุนะคุณเชื่อมอยู่แล้วมัน สะเก็ดมันไปโดนวัตถุ ที่ไวไฟแล้วมันติดไฟลุกลามเลยนะ โอเคถ้ามันไหม้นิดนึงคุณก็อย่าเพิ่งวิ่งนะก็คุณมีถังดับเพลิงไว้คุณก็ต่อสู้ไฟก่อน ในกรณีที่มันต่อสู้ไม่ได้นะครับโอ้โหลุกลามใหญ่โต บันไดหนีไฟเนี่ย คุณต้องรู้ก่อนที่จะทำงานแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ อยู่ คือเราเลือกไม่ได้มันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเราเลือกหน้างานไม่ได้แต่คุณต้องรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้วิ่งมาตรงนี้เจอบันไดหนีไฟนะ หากเกิดขึ้นจริงแล้วคุณก็จะได้หนีได้ทัน นะไม่ใช่ว่างานนี้ผมสละชีพเลยครับ <laughs> ไม่ได้คุณต้องมองดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน นะฮะถ้ารู้ทางหนีไฟแล้วถ้าเกิดมันไฟไหม้จริงเราก็จะหนีได้ทันถ้าไม่รู้แบบโอ้สุ่มสี่สุ่มห้าไปเลยทำลุยไฟไหม้ขึ้นมาสังเกตคิดดูว่าสถานที่เราไม่ได้ไปประจำเราจะไม่รู้ว่าตรงไหนเราจะมึนงงเลยยิ่งไฟไหม้เสร็จนี่ไฟฟ้าดับด้วยนะพอไฟไหม้ไฟฟ้าดับมืดหมดเลยทีนี้ เอาละจะไปทางไหนประตูอยู่ตรงไหนไม่รู้ชนกันบันไดหนีไฟอยู่ตรงไหนวิ่งวนตายเลยครับ นะถ้ารู้บันไดไฟนี่ป๊อปรู้เลยทางนี้ไหม ไปถึงไฟจะดับมันก็ต้องเดาไปถูกทางอะมันก็ต้องไปถูกทางแล้วอะ นะฮะ อย่าลืม บันไดหนีไฟ ดูด้วยว่าอยู่ตรงไหนไฟ exit นี่นะ ดูด้วยนะครับ มันเป็นข่าวเป็นคราวแล้วนะเมื่อหลายปีไปแล้วนะ ที่ไฟไหม้อะจำได้ไหมครับ นะคนจะมาตายกันที่ไหนมากสุดคนมันเข้าทางไหน มันก็จะออกทางนั้น นะ มาตายมาออกันที่หน้าประตูทางเข้าเลยที่ไหนครับ จะไม่พูดถึงนะสถานที่ผับแห่งหนึ่งที่คนไปเที่ยวกันแล้วไฟไหม้ เวลาคนไปเที่ยวเขาเข้าทางเข้าใช่ไหม เวลาออกก็จะออกทางนี้พากันออกมาคนเป็นร้อยคนประตูมันกว้างอย่างมากก็2 เมตร3 เมตร เหยียบกันตายตรงนั้น แต่ถ้าคนที่รู้กูไม่ออกทางนี้หรอกครับไปออกทางหนีไฟอ่ะ รอด นะ โอเคนะ สไลด์สุดท้าย ใช้เครื่องมือให้ถูกประเภท และดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือนั้นให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เคาะปอกปอกปอก ประแจ ใช่ไหม ขันเนี่ยขันแรงมากนี่อะไรใช้เทสแลมขันไม่ได้ นะครับใช้เครื่องมือถูกประเภท และเครื่องมือนั้นต้อง บำรุงรักษาดูแลเสมอว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไม่ชำรุดนะครับไม่ อะไรไม่แบบดัดแปลง นะครับ 9 ห้ามสูบบุหรี่ขณะปฏิบัติงานหรือในบริเวณที่ทำงาน ควรสูบในบริเวณที่เขาจัดบริเวณที่เขาจัดให้โดยเฉพาะใช่ไหม ทำงานไปด้วยคาบบุหรี่ไปด้วยเชื่อมแอร์ไปด้วยโอ้โหมันเท่นะ <laughs> ถ้าคุณทำอยู่บ้านคุณไม่เป็นไรนะแล้วแต่ มันไม่เท่แล้วครับควันมันเข้าตาด้วยนะมันไม่เท่แล้วก็ยิ่งไปทำงานกับที่สถานที่ลูกค้าเนี่ยยิ่งไปทำอย่างนั้นที่ไม่ได้เลย ต้องสูบในที่ที่เขาให้สูบโดยเฉพาะนะบริเวณที่สูบบุหรี่ นะครับ หรือสถานที่โล่งแจ้ง นะ ห้ามปฏิบัติงานในขณะที่มีอาการมึนเมาอ่อนเพลียหรือง่วงนอนอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาการมึนเมา เราอ่อนเพลียหรือเราง่วงนอนเนี่ย ประสิทธิภาพในการทำงานของเราเนี่ยมันลดลงมากกว่าครึ่ง นะ ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ความปลอดภัยก็ลดลงเช่นกัน นะไม่แข็งแรงพอ สภาพจิตสภาพสมองร่างกาย ไม่พร้อมไม่พอเพียงพอที่จะทำงานได้เพราะฉะนั้นความปลอดภัยจะไม่มี เพราะฉะนั้นห้ามเลย นะครับ ข้อ 11 เมื่อจะถอดอุปกรณ์ระบบน้ำให้ปฏิบัติดังนี้อะไรคืออุปกรณ์ระบบน้ำก็ท่อน้ำนี่แหละครับ ที่เราทำแล้วมีท่อน้ำอยู่ในส่วนมากอะไรครับเปลี่ยน strainer เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยน flexible นะหรือว่าจะเป็นแอร์น้ำหรือประปาที่เราทำนะ สมมุติเราจะเปลี่ยน อะไรเดีย strainer เมื่อเราเปลี่ยน strainer นี่ตันไหมต้องเปลี่ยนแล้วตะแกรงนี่ เปลี่ยน strainer แล้วกันนะเปลี่ยน Y strainer จะเปลี่ยนกันบ่อยนะครับหนึ่ง เราก็ต้องปิดน้ำก่อนใช่ไหมปิดวาล์ว เครื่องแอร์เราเนี่ยเราต้องปิดวาล์วเขาเรียกว่า shut off valve shut off valve ทั้งขาเข้าขาออกปิด แล้วทำไงครับก็ต้องระบายน้ำก็ drain น้ำนั่นเองนะเปิดปุ๊บ drain น้ำ นะครับ การ drain น้ำในนี้นะ อย่าชะล่าใจนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยบางคนนะผมเคยนะ ปิดวาล์วแล้วสองฝั่งเลยปิดวาล์ว เปิดวาล์ว drain เอา ถังไปรอตวงไว้อย่างดีเลยรองไว้อย่างดีเลยอ้าวมันไม่ออกว่ะ มีสองอย่างนะที่มันไม่ออกหนึ่ง รูวาล์ว drain คุณตัน คุณก็ต้องเอาลองแยงดู คิดว่ามันไม่ตันแล้วแต่มันไม่ออกว่ะ หนึ่ง มันอาจจะบล็อกอากาศ นึกออกไหมบล็อกอากาศ คือมันปิดทั้งวาล์วสองวาล์วไงมันไม่มีอากาศดันไง นะไม่มีอากาศดันเพราะวาล์ว drain คุณ มันอาจจะอยู่ใต้สุดมัน วาล์ว drain ต้องอยู่ที่ต่ำสุดอยู่แล้วนะ มันไม่มีแรงดันคุณอาจจะไปเปิด อีกที่หนึ่งอย่างเช่นไปเปิด pressure gauge ไปเปิดตรง thermo หรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันมีอากาศดันน้ำถึงออกอย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจอย่าไปอุ้ยอ๋อมันไม่มีน้ำเลยว่ะงั้นเปิดเลยงั้นถอดวาล์วถอดไอ้ strainer เลยถอดมาก็โพะนะ บั้งเลยนะทีนี้ก็ ข้าวของอาจเสียหายได้ คุณต้องลองดูดี สองทำอะไรอ่ะ ถ้าเปิดแล้วมันออก ก็โอเคนะมันออก แต่มันออกแบบคุณต้องคำนวณว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในท่อที่เราระหว่างวาล์วที่มันเปิดปิดวาล์วปิดกับวาล์วเปิดเราเนี่ย มันน่าจะมีปริมาณเท่าไหร่ในคอยเราในท่อตรงนี้ โอ้โห2ถังก็แล้ว3ถัง4ถังก็แล้วมันไม่หมดสักทีแสดงว่า วาล์วมันปิดไม่อยู่ จริงๆไม่ยากหรอกตอนคุณเดนน้ำเดี๋ยวท่อเดนเข้าถังเนี่ยน้ำก็ไหลลงถังเนี่ยคุณลองหูไปฟังตรงวาล์วดูตรงวาล์วเข้าออกเนี่ยถ้ามีน้ำได้ยินเสียงน้ำลีกลิ้งแสดงว่าวาล์วปิดไม่อยู่ พอปิดไม่อยู่เนี่ยคุณต้องหยุดเลย อย่าเพิ่งหยุดว่าไม่ทำนะลองไปซ้อมวาล์วดูก่อน บางทีบ่าวาล์วอ่ะมันเปิดนานๆบางทีมันมีตะกงตะกันอะไร ไป ขวางตรงบ่าวาล์วอยู่คุณอาจจะซ้อมวาล์วนะเป็นพวงมาลัยใหญ่ก่อนซ้อมเปิดปิดกลบวาล์ว อะไร butterfly valve แล้วแต่ซ้อมเปิดปิดเปิดปิดดูสัก 4-5 ครั้ง 6-7 ครั้ง แล้วเราปิดให้แน่นดูนะบางคนก็เอาคอม้ามันล็อกให้แน่นเลย แต่คอม้าล็อกต้องระวังนะระวังวาล์วมันเสียจะชำรุด หรือท่อมันอาจจะแตก หักได้ อย่าไปแรงเกินไปต้องดูสภาพท่อด้วยว่าสนิมผุกร่อนอะไรไหม ไม่ใช่คุณเอาคอม้าไปขันแรงปุ๊บท่อแตกปั้งโอ้โหทีนี้ก็จบแล้วฮะ แล้วก็แตกตรงวาล์วด้วยเนี่ยปิดไม่ได้แล้วครับต้องระวังต้องดูด้วยก่อนทำนะอย่าใช้แรงอย่างเดียวต้องใช้ด้วย นะครับ ถ้ามันรั่ว ปิดไม่สนิทปิดไม่อยู่ไม่ต้องทำ ค่อยหาวิธีอื่น หาวิธีอื่นวิธียังไงครับเอ้าคุณก็ต้องไล่ท่อจากข้างหน้าวาล์วไปดูว่ามันมีเมนดักอีกไหม มันอาจจะมีเมนดักอีกตัวหนึ่งวาล์วเมนอีกตัวหนึ่งค่อยปิดตรงนั้น แล้วค่อยเดรน นะอาจจะเปลืองน้ำขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็ต้องทำนะครับ นะตรวจสอบบริเวณพื้นที่ทำงานหากมีสิ่งที่ได้รับความเสียหายจากน้ำต้องป้องกันอย่างเช่นสมมุติเราแอร์เราเป็นบนฝ้า หรือตั้งพื้นอะไรก็แล้วแต่ เราต้องคิดเสมอว่าถ้าสมมุติท่อมันแตก ถ้าสมมุติวาล์วน้ำเราปิดไม่อยู่เอาไม่ทันน้ำมันจะกระเด็นไปทางไหนน้ำมันจะพุ่งไปทางไหน หนึ่งต้องหาทางป้องกันคิดแผนไว้ก่อน หนึ่งการ protect ของก็คือคุณอาจจะเอาผ้าใบมาปิดคลุมถ้าย้ายของเขาได้ย้ายนะถ้าย้ายไม่ได้ก็ปิดคลุมไว้เผื่อมันน้ำมันกระดงกระเด็น นะเราปิดไม่ทันเงี้ยปิดช้าไปหน่อยเงี้ยก็ต้องดูก่อนตรงนั้นต้องป้องกันด้วยนะครับ และเมื่อสมมติโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็เปลี่ยนอุปกรณ์เรียบร้อย นะเปลี่ยน strainer เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยน flexible อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับแล้วทำไงครับก็ต้องเปิดน้ำเข้าระบบใช่ไหมเปิดน้ำเข้าระบบเนี่ย ก่อนเปิด ควร recheck คนที่ดูงานหัวหน้างานคุมงานต้องดูว่า เราใช้ใคร ขันน็อตตัวไหนบ้างบางทีน็อตอย่างที่ท่อใหญ่เนี่ยน็อตมันมีหลายจุดหลายตัวมากเป็นสิบสิบตัวเนี่ยคุณขันแน่นครบทุกตัวหรือยัง คุณขันแน่นครบทุกตัวหรือยัง ต้อง recheck เลยฮะ recheck เลย เพราะว่า ถ้าคุณเปิดวาล์วมาแล้วเนี่ยแต่คุณลืมขันไปตัวสองตัวเนี่ยน้ำมันก็จะรั่วตรงนั้นใช่ไหมแล้วกว่าคุณจะไปปิดอย่างเงี้ย เกิดวาล์วตรงนั้นอยู่ไกลๆอยู่บนฟ้าหรือวาล์วแบบมันไม่ใช่ถ้า butterfly valve เนี่ยจะเปิดปิดง่ายหน่อยแต่เป็นวาล์วแบบ globe valve นะ gate valve เนี่ยมันไม่ใช่คลาย รอบเดียวมันจะปิดนะโอ้โหแล้วกว่าจะบางทีมันอยู่สูงอยู่กว่าจะขึ้นบันไดไป กว่าจะ ปิดกว่าจะโอ้โหนะ ยิงวาล์วหรืออยู่คนละที่กันหน้างานเนี่ย น้ำมันลงไปเท่าไหร่แล้วคุณต้องมั่นใจว่าคุณขันน็อตทุกตัวและไม่รั่วแน่นอน การเปิดก็ไม่ใช่ว่าเปิดเลยนะฟืดฟืดฟืดค่อยๆเปิดนิดนิดนึง ให้น้ำมันไป ที่หน้างานเราก่อนไม่รั่วแล้วค่อยเปิดเพิ่มอีกนิดทีละหน่อยมันจะพรวดเดียวเลยนะยิ่ง butterfly มันง่ายไปครึ่งเดียวก็แต่ค่อยเปิดทีละล็อกก่อน ล็อกหนึ่งเอาน้ำไปแล้วนะเป็นไงรั่วไหมซึมไหมล็อกสองอย่างนี้มันจะพรวด ถ้ามันแตกมันก็ไปแรงเลย นะยิ่งเป็นอาคารสูงแล้วเราทำชั้นต่ำๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร แรงกระแทกของน้ำอ่ะ ภาษาอังกฤษอะไร water hammer นะ แรงกระแทกของน้ำปั้มเนี่ยโอ้โหทำให้วาล์วที่เราเปลี่ยนอยู่พังเลยก็ได้นะครับต้องระมัดระวัง เรื่องน้ำนี่สำคัญ เพราะว่าอะไร เขาบอกว่าไฟไหม้เนี่ย เสียหายน้อยกว่าน้ำท่วม ถูกไหม ไฟไหม้เนี่ยอย่างมากก็หลังสองหลังเนี่ยเขาก็ดับแต่น้ำท่วมเนี่ยดูปี54เนี่ย ทั้งบาง ทั้งบาง มันไปหมด ไฟมันก็ไหม้ช้ามันลามช้าเดี๋ยวเขาก็มาดับ แต่น้ำท่วมเนี่ยเอาไม่อยู่อะครับเอาไม่อยู่ปิดอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นน้ำนี่มัน รุนแรงนะ ถึงมันจะเย็นจริงแต่ความร้ายกาจของมัน นะครับ อ้าว12นะฮะ กรณีปฏิบัติ ในอาคารหรือโรงงานนี่ไงเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้ ควรสำรวจตำแหน่งทางหนีไฟและถังดับเพลิงที่อยู่ใกล้เคียงบางทีเราไม่ไปทำงานก็จริงเราไม่มี work permit ไม่มี hot permit ไม่มีทำงานเกี่ยวกับไฟก็จริงแต่ว่าเราไปทำงานกับหลังแอร์เงี้ยก็ต้องดูด้วยนะ ดูทางหนีไฟด้วยนะ แล้วก็ถังดับเพลิงของคือเราไม่ไปทำงานเราก็ไม่ต้องเตรียมไปนะแต่ถังดับเพลิงของอาคารที่เขาตั้งอยู่ก็ต้องดูว่าโค้งนี้มันตรงนี้มุมนี้มีถังดับเพลิงเว้ย อ๋อบันไดไฟมีไฟอยู่ตรงนั้นเว้ยนะแล้วก็ล้างแอร์ตรงนี้ เราอาจจะไม่คนเป็นไม่ใช่คนทำ เป็นคนทำให้ไฟไหม้หรือเพลิงไหม้แต่คนอื่นอาจจะทำเราล้างแอร์อยู่ ไฟไหม้ไฟไหม้เสียงสัญญาณกลิ่ง ไฟอลามดังปิ๊ง เป็นไงก็ต้องวิ่งสิครับต้องหยุดงานนะต้องหยุดงาน แต่ช่วงเวลานั้นบางทีอย่างเช่นออฟฟิศ for rent เนี่ยอาคารสำนักงานคนอยู่เยอะ มันจะชุลมุนกันมากถ้าคนไม่รู้ทางนี่อาจจะชนกันได้ นะครับเรารู้ทางหนีไฟหรือถ้ามันไหม้ใกล้ๆเราเห็นเปลวไฟอยู่เนี่ยมีถังดับเพลิงแล้วก็พร้อมที่จะไปช่วยก็ดับเพลิงได้ช่วยก่อนนะอย่าเพิ่งวิ่งก็ช่วยใช่ถ้าช่วยได้ช่วย นะเราอาจจะเกิดมาเป็นฮีโร่ก็ได้ <laughs> นะครับ เราอาจจะได้ออกข่าวก็ได้ในโฆษณาบริษัทไปด้วยในโลโก้ Starlink ช่าง Starlink ช่างแอร์ ดับไฟโอ้โห ดังเลย <laughs> อ่ะนะครับข้อสุดท้าย ให้ศึกษากฎระเบียบความปลอดภัยของลูกค้า ของแต่ละราย ให้เข้าใจก่อนปฏิบัติงาน และให้ถือ ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทุกที่เขาก็จะมีกฎของเขากฎทั่วไปมาตรฐานทั่วไปเขามีอยู่แล้วแต่ทุกที่เขาก็จะมีกฎเฉพาะของเขา ห้ามตรงนั้น ระวังตรงนี้อย่างนู้นอย่างนั้นก็ต้องทำตามนะไม่ใช่โอ้ยที่อื่นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยผมไม่รู้ต้องทำตามนะครับ อ่ะผมเล่าให้ฟังอีกอย่าง จริงๆตัวผมเองก็รู้สึก ไม่ค่อยดี รู้สึกอารมณ์เสีย สมมติไปติดต่ออาคารโน้นอาคารนี้แล้วคนจะต้องเจอรปภ.ให้แลกบัตรนั่นแลกบัตรนี่บางทีแลกไม่รู้จะเอาบัตรอะไรไอ้ด่านนี้แลกบัตรประชาชนไปแล้วอีกด่านหนึ่งเอาบัตรอีกเอาบัตรอะไร ใบขับขี่อีกด่านจะเอาบัตรอะไรอีกไม่มีแล้ว เยอะมาก นะตั้งแต่หน้าประตูยันห้องโถงหน้าลิฟต์ หน้าบริษัทที่เราติดต่อแลก จด ใจเย็นครับ จริงๆแล้วเขาทำเพื่อความปลอดภัยของเรา ถามว่าผมเจอเองผมก็หงุดหงิดเหมือนกันบางทีเราไปแค่นี้ โหต้องเสียเวลาตรงนี้เยอะแต่ว่า เขาทำตามหน้าที่นะ เขาทำตามหน้าที่ และหน้าที่เขาถือว่าสำคัญนะครับ สำคัญเลย ความปลอดภัยเลย นะ สมมุติว่ามีเอาไฟไหม้แล้วกันเขาก็จะได้รู้ว่าคนอยู่ในอาคารนี้จำนวนกี่คนเฉพาะคนในอาคารเขาเท่าไหร่นะแล้วคนที่มาติดต่อเท่าไหร่ก็จะได้นับคนถูกว่าออกมาหมดแล้ว <laughs> และอย่างหนึ่ง คุณจะได้มีตัวตนยืนยันมีเอกสารที่ในการแลกบัตรเขาต้องจดลงบันทึกเขาใช่ไหม ยืนยันว่าณเวลานี้คุณได้อยู่ตรงนี้ นึกออกไหมณเวลานี้คุณได้อยู่ตรงนี้คุณได้เข้าตรงนี้เวลานี้ถึงออกเข้าออกเวลานั้นเข้าเวลานั้นออกเวลานี้มันเป็นหลักฐานมันจะอ้างอิงถึงว่า ถ้าเกิด เคยมีคดีความไหมเคยมีคดีความว่า ตำรวจไปจับผู้ชายคนหนึ่ง ข้อหาว่าไปขโมยของใน ที่ไหนสักแห่งนี่แหละไปโจรกรรมไปอะไรที่ไหนสักแห่งนี่แหละ บอกว่าเขาคนนี้เป็นคนโจรกรรมเนี่ย มีหลักฐานมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเอามาหลักฐานแต่ของเราบอกว่าณเวลานั้นที่คุณแจ้งความผมเนี่ยนะว่าเวลานั้นเท่านั้นเท่านั้น มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมีผมไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เวลานั้นผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนี่ผมอยู่ตรงนี้ผมมาติดต่ออาคารนี้ผมมีหลักฐานเนี่ยตรงนี้ทั้งมีทั้ง CCTV อะไรด้วยเนี่ย คุณเอาหลักฐานตรงนี้ไปยืนยันก็ได้คุณก็พ้นผิดได้ ติดคุกเพราะว่าไม่มีหลักฐานไปสู้เขานี่เยอะแล้วนะ มันเป็นสิ่งที่ยืนยันที่คุณได้อยู่ตรงนั้นจริง นะครับและเพื่อความปลอดภัยด้วย เพราะว่าบางทีมันมีโจรมาใช่ไหมอาจจะเข้าไปเพื่อทำมินิมิลาทำโจรกรรมไปอะไรเนี่ย เขาก็จะได้รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ถ้าคนไม่ยอมเลยฟึดฟัดฟึดฟัดออกไปเนี่ยก็แสดงว่าคนนี้มีมาประสงค์ไม่ดีเขาก็จะได้รู้ เราประสงค์ดีเราบริสุทธิ์ใจก็แลกไปครับใจเย็น นะกฎก็ต้องเป็นกฎ เพื่อความปลอดภัยของตัวเรา นะครับ อ่ะ ใครมีคำถามครับ สำหรับ ความปลอดภัยสำหรับพนักงานหรือช่างระดับหนึ่งของเรา ก็จะเป็นเบื้องต้นนะเบสิกจริงๆมันจะมีลึกกว่านี้และที่เราจะต้องได้รับการอบรมก็มีอีก2ความปลอดภัยคือ ความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน อันนั้นคือกฎหมายบังคับ คนที่มาเป็นพนักงานจะต้องได้รับการอบรม นะครับ อ่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
สุวิทย์ขอ